ฮัลโหลมาโช ผู้เป็นยอดเรื่องการกีฬามาแล้ว สวัสดีครับ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษว่าไหมบอลบอล
สวัสดีครับทุกๆคน ใช่เลยใช่เลยฮัลโหลฮัลโหลมาโชและสิ่งที่เลวร้ายเลวร้ายไม่วิเศษเลยสักนิดก็คือ ยาเสพติดยาเสพติดใช่ไหม
ถูกต้องเลยบอลบอล สารเสพติดก็คือสารหรือยาที่อาจเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ หรือจากการสังเคราะห์เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะโดยการกิน ดม สูบ ฉีด หรือด้วยวิธีใดๆก็ตาม ก็จะทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจได้ในลักษณะดังนี้ อย่างแรกคือต้องเพิ่มปริมาณของยาขึ้นเรื่อยๆ มีอาการอยากยาเมื่อขาดยา มีความต้องการเสพยาทั้งร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง และสุขภาพโดยทั่วไปจะทรุดโทรม
ทำไมถึงได้น่ากลัวอย่างนี้นะยาเสพติดยาเสพติดเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อแล้วยาเสพติดยาเสพติดออกฤทธิ์ต่อผู้เสพยังไงยังไงบ้างนะ
ทุกๆคนฟังเลยนะ เราแบ่งสารเสพติดตามลักษณะการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท โอ้ เราแบ่งได้4ประเภทดังนี้นะครับ 1. ประเภทกดประสาทได้แก่ ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน ยานอนหลับ ยาระงับประสาท ยากล่อมประสาท รวมทั้งเครื่องดื่มมึนเมาทุกชนิด แล้วก็สารระเหยอย่างทินเนอร์ แลกเกอร์ หรือกาวด้วยนะน้องๆ ผู้ติดสารเสพติดประเภทกดประสาทมักมีร่างกายซูบซีด ผอมเหลืองอ่อนเพลีย ฟุ้งซ่าน และอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายด้วยนะ
โอ้โหเป็นแบบนี้ไม่ดีเลยสักนิดฮัลโหลฮัลโหลมาโชบอกประเภทต่อไปต่อไปเลยนะ
ได้เลย ประเภทที่2ยาเสพติดประเภทกระตุ้นประสาท ซึ่งได้แก่ ยาบ้า ยาอี กระท่อม โคเคน ผู้ติดสารเสพติดประเภทนี้ มักหงุดหงิดกระวนกระวาย จิตสับสน หวาดระแวง บางครั้งมีอาการคลุ้มคลั่ง หรือทำในสิ่งที่คนปกติไม่กล้าทำ เช่น ทำร้ายตนเอง หรือฆ่าผู้อื่น ส่วนประเภทที่3ที่ฮัลโลมาโชกำลังจะบอกก็คือ ยาเสพติดประเภทหลอนประสาทนะครับ ได้แก่ LSD เห็ดขี้ควาย มีลักษณะเป็นผลึกไม่มีกลิ่น มักพบในรูปของกระดาษเคลือบในลักษณะสแตมป์หรือที่เป็นเม็ดคล้ายยาบ้าก็มีนะน้องๆ ผู้เสพมักมีอาการประสาทหลอน ฟั่นเฟือน เห็นแสงวิจิตรพิสดาร หูแว่ว ได้ยินเสียงประหลาด หรือเห็นภาพหลอนที่น่ากลัว แถมยังควบคุมตนเองไม่ได้ ในที่สุดก็มักป่วยเป็นโรคจิตเลยนะน้องๆ
โอ้ยยิ่งฟังยิ่งน่ากลัวน่ากลัวนะเนี่ย
เดี๋ยวสิบอนบอนเหลือยาเสพติดอีกประเภทนั่นก็คือ ประเภทออกฤทธิ์ผสมผสาน ซึ่งก็คือทั้งกระตุ้น กด และหลอนประสาทร่วมกันครับน้องๆ ได้แก่กัญชานั่นเอง ผู้เสพมักมีอาการหวาดระแวง ความคิดสับสน เห็นภาพลวงตา หูแว่ว ควบคุมตนเองไม่ได้
แบบนี้แบบนี้สุดท้ายก็ต้องเป็นโรคจิตโรคจิตแน่เลยใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหลมาโช
ใช่เลยบอนบอนฟังแบบนี้แล้วบอนบอนว่าไงล่ะ
บอลบอลก็จะชักชวนทุกคนให้หลีกให้ห่างเลยนะสิฮัลโหลฮัลโหลมาโช
ทุกๆคนฟังที่บอนบอนชักชวนเมื่อกี้แล้วทำตามด้วยนะครับ เราลาทุกๆคนเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ